ใครที่อยากกินยากินิกุดีๆ คัดสรรวัตถุดิบดีเยี่ยม วันนี้เจมีร้านมาแนะนำค่ะ ร้านยากินิกุริน อยู่ที่ลิตเติ้ลวอล์กกรุงเทพกรีฑาสายเนื้อของแท้ต้องมาที่นี่ คัดมาแล้วเน้นๆ ที่นี่มีทั้งเนื้อวัวญี่ปุ่น และเนื้อวัวออสเตรเลีย เรียกว่าเป็นเนื้อที่มีขั้นตอนการเลี้ยงดูอย่างพิถีพิถัน ย่างในเตาถ่านด้วยไฟกลาง ย่างจนได้เนื้อที่มีสีน้ำตาลก็เรียบร้อยแล้วค่ะ มีทั้งความฉ่ำและจุยซี่นุ่มจากภายในสู่ภายนอก สายเนื้อพลาดไม่ได้จริงๆค่ะ มีทั้งเนื้อวากิวพรีเมียม ริบอาย ใบพาย แองกัส มีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ ไปลองกันได้ และไม่ใช่มีแค่เนื้อเท่านั้น ยังมีเมนูอื่นอีกด้วย อย่าง lobster ซาซิมิจากแคนาดา สดเนื้อเด้งมาก แต่ถ้าใครชอบมันปู ต้องสั่งคานิมิโซะ มันปูฉ่ำ กินกับข้าวเหนียวญี่ปุ่นร้อนๆ หรือข้าวผัดกระเทียมก็ได้ มันดีมาก ตัดเลี่ยนด้วยสลัดปูนิ่มทอด ปูนิ่มทอดร้อนๆกรอบๆคลุกกับน้ำสลัดเข้ากันมาก ตามด้วยเมนูข้าวหน้าปลาไหลย่างและฟัวกราฉ่ำๆล้นหน้าข้าวญี่ปุ่นเลยค่ะ อร่อยมาก นี่ยังมีให้ลองอีกเยอะนะคะ ที่สำคัญคือสูตรซอสปรุงรสทุกชนิดในร้านเจ้าของร้านเป็นคนปรุงเอง จากประสบการณ์การทำงานในร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อดังอันดับต้นๆในซิดนีย์ออสเตรเลียเลยค่ะ มาที่นี่รับรองว่าได้กินอาหารอร่อย และดื่มด่ำบรรยากาศ feel ญี่ปุ่นหลายสัญชาติเจให้10เต็ม10เลยค่ะ ต้องมาลอง ร้านเปิดบริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา 11โมงครึ่งถึง 4 ทุ่ม หรือโทรสอบถามที่เบอร์ 0997799887 เลยค่ะ